ทิดสมปองจะบวชอีกเหรอไม่ได้บวชนะคะ ไม่ได้บวช ไม่บวชหรอก จะโพสต์คอนเทนต์ไงวันที่หนึ่งเมษาไง วันที่หนึ่งเมษาไงวันโกหกไงวันโกหกโลก <laughs> จะแต่งงานปลายปีแล้วจะไปบวชได้ไง ต้องบวชแล้วอยู่อย่างนี้แหละสู้ไป อยู่ที่ไหนมันก็เหมือนกัน อยู่ที่ไหนก็เหมือนกันค่ะ โลกสวยไม่มีอยู่จริงหรอก นะ โลกสวยมันไม่มีอยู่จริงแล้วก็โลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ได้สวยแบบที่เราคิด ฉะนั้นอยู่ไหนก็เหมือนกันมันจะต้องเจอสิ่งที่เราไม่พอใจไม่อยากเจอไม่อยากเห็นไม่อยากได้มันต้องมีมันต้องเจอ ไม่ว่าจะอยู่ในรั้ววัดอยู่นอกรั้ววัดเจอหมด เจอหมดค่ะฉะนั้นวิธีการก็คือ เราต้องฝึกฝนอบรมจิตใจเรา ให้มันมีภูมิ ให้มันมีภูมิให้มันมีสติให้มันมีความตั้งมั่นพร้อมที่จะรับมือพร้อมที่มันจะสู้เวลามันจะเจออะไรที่มัน มันเข้ามาทดสอบมาท้าทายเราอยู่ในเหมือนกัน ชีวิตคือการ fighting ค่ะชีวิตคือการต่อสู้คือการ fighting ดิฉันเชื่อแบบนั้น ดิฉันเชื่อแบบนั้นนะ ว่าชีวิตเป็นเรื่องของการ fighting อยู่ไหนถ้าเราไม่สู้ ไม่ fighting อ่ะ ก็ล้มเหลวหมดเหมือนกัน ไม่ว่าจะอยู่ในกำแพงวัดอยู่นอกกำแพงวัดเหมือนกันหมด ในวัดก็มีสังคมพระเหมือนดิฉันพูดไงแก๊งพระ แก๊งพระตัวดีเลยวันๆไม่ทำอะไรแหละว่างงานนั่งจับกลุ่มกันเวลาฉันข้าวก็นินทาคนนั้นนินทาคนนี้เหมือนฆราวาสเลย อย่าให้พูดเดี๋ยวเขาจะว่าเดี๋ยวจะหาว่าดิฉันสาวไส้ให้กากิน เวลานั่งฉันข้าวกันนะนินทาองค์นั้นนินทาคนนี้ อันนั้นอันนี้มันก็เหมือนกันนั่นแหละสังคมฆราวาสจริงๆ จริงๆพระน่ะตัวดี <laughs> แต่ไม่อยากพูดมากเดี๋ยวจะบาปปาก <laughs> ออกมาแล้วก็เลยไม่อยากพูดช่างมันเถอะเออพระดีก็มีเยอะแยะเราก็เลือกศรัทธาเอา เราก็เลือกศรัทธาพระที่ดีๆแล้วกันพระที่ไหนที่ไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปศรัทธา เลือกศรัทธาเอา อืม เราก็เลือกศรัทธาเอาอันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องไม่ต้องไปศรัทธา เลือกศรัทธาเฉพาะที่พระดีๆที่ท่านประพฤติตัวดีๆ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวค่ะเกี๊ยวกุ้ง เติมพลัง เติมพลัง อืม นะคะ เออใช้ชีวิตกันต่อไป แข่งเรือแข่งพายแข่งได้อืม แข่งบุญแข่งวาสนามันไม่ต้องไปแข่งแต่มันสร้างได้บุญวาสนา บุญวาสนา เรื่องบุญวาสนามันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องมานั่งน้อยเนื้อต่ำใจใครนะ มันสร้างได้ อ่ะสมมติดิฉันเนี่ยถ้าสมมติอย่างดิฉันดิฉันเชื่อเรื่องบุญภาวาสนาเออเราเกิดมาจนพ่อแม่เราจนฉะนั้นเราต้องเจียมตัวเราไม่ต้องดิ้นรนก็ตายแล้วก็จนไปอีกเจ็ดชั่วโคตร ดิฉันก็ตระกูลดิฉันก็จะจนไปอีกเจ็ดเชื่อชั่วโคตรแต่ดิฉันไม่คิดแบบนั้นไง ดิฉันไม่เชื่อหรอกว่าบุญวาสนาแข่งไม่ได้แน่นอนว่าเราไม่แข่งกับคนอื่นแต่ว่าบุญวาสนามันเป็นเรื่องของการที่สร้างขึ้นได้ค่ะ มันสร้างขึ้นได้และเราสร้างเยอะๆมันก็เท่าคนอื่นเองนั่นแหละ พอเราสร้างเยอะขึ้นอบรมสั่งสมไว้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเดี๋ยวบุญวาสนาที่เราสั่งสมอบรมมันก็เท่าคนอื่นเองอันนี้มันเป็นเรื่องที่ที่มองเห็นได้ชัดที่สุดเลยยกตัวอย่างคนจนเนี่ยคนเกิดมาจนไม่ได้มีอันจะกินเท่าคนอื่นแน่นอนมันเป็นจะไปรวยเท่าลูกเศรษฐีคนมีตังมันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ถ้าเขาขยัน แต่ถ้าเขาขยันเขารู้ลู่ทางทำมาหากินมันก็รวยได้ คนรวยหลายคนมันลูกคนจนทั้งนั้น พิมรี่พายเนี่ยคิดว่านางเป็นลูกคนรวยมาก่อนเหรอ นางก็แม่ค้าโนเนไม่ได้มีคนรู้จัก เพียงแต่ว่าเขามีความเก่ง เขามีความเก่งเขามีความสามารถ เขาเก่งเขามีความสามารถเขาไม่หยุดเรียนรู้เขาไม่หยุดต่อยอดเขาก็ประสบความสำเร็จร่ำรวยได้แต่พื้นฐานเขาไม่ได้มาจากคนรวยไปดูเซเลบหลายๆคนนี่เอคงเอแคร์อย่างเงี้ยเกิดจากสลัมอย่างเงี้ยอยู่สลัมคลองเตยอะถ้าเขาคิดว่าเขาเป็นเด็กสลัมฉะนั้นเขาไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องพยายามอะไรหรอกฉันเป็นลูกคนสลัมฉะนั้นเขาก็ต้องยอมรับวิถีชีวิตแบบเด็กสลัมไปอยู่สลัมติดยาไปอะไรไปตามวิถีชีวิตเด็กสลัมมันก็ชีวิตมันก็ไม่เจริญแต่เขาไม่คิดแบบนั้นไงเขาก็ดิ้นรนหาจุดเด่นหาความสามารถของเขานะกล้องตัวแรกที่เขาถ่ายไลฟ์สดถ่ายอะไรอ่ะก็แม่เขาก็ซื้อให้ เป็นอะไรอ่ะ beauty blogger จนมีคนติดตามมีคนชื่นชอบเขาชื่นชมเขาจนทุกวันนี้เขาประสบความสำเร็จ รวยมากซื้อบ้านยี่สิบล้านสามสิบล้าน ได้เพราะอะไรไม่ใช่เพราะว่า เขาเป็นคนรวยมาก่อนไม่ใช่แต่เขาเป็นคนที่ไม่จำนนต่อบุญวาสนา นะ บุญวาสนามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราต้องจำนนบุญวาสนามันเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างทุกคนสร้างได้ทุกคนสามารถเป็นคนที่มีวาสนาได้ถ้าเราสร้าง ถ้าเราไม่ไม่ย่อท้อ เราไม่ใช้ชีวิตไปแบบ จำนนต่อโชคชะตามันก็ประสบความสำเร็จได้ค่ะดิฉันเชื่อแบบนี้ใครจะเชื่อแบบไหนไม่รู้แต่ดิฉันเชื่อแบบนี้ ที่ฉันเชื่อแบบนี้ เราต้องคิดแบบนี้ นะ อย่าไปโทษนู่นโทษนี่ไม่มีประโยชน์ ไปโทษนู่นโทษนี่โทษชะตาฟ้าดินไม่โทษอะไรทั้งนั้นน่ะ เราต้องเชื่อมั่นในตัวเรา เอาทุกอย่างงัดทุกอย่างที่ตัวเรามีออกมาใช้ให้คุ้มค่า เราต้องงัดทุกอย่างที่มันอยู่ภายในตัวเราออกมาใช้ให้มันคุ้มค่า งัดมันออกมา ธรรมชาติให้มาแล้วอะไรก็ตามที่มันมีอยู่หาจุดเด่นให้เจอให้เจอ หาจุดเด่นให้มันเจอแล้วเอาออกมาใช้ อืม ประสบความสำเร็จได้ค่ะ ประสบความสำเร็จได้ ใช่สักวันมันดีขึ้นแน่นอน สักวันมันจะดีขึ้นค่ะ สักวันมันจะดีขึ้นค่ะ ปักตะกร้าเกี๊ยวกุ้งไหม <laughs> เกี๊ยวเซเว่นจะมาปักช่วยเขาขายทำไมเซเว่นเราต้องขายของเราที่เราขายทุเรียนจะมาปักตะกร้าเกี๊ยวกุ้ง ต้องตื่นก่อนนะ ดิฉันขายทุเรียนจะให้ดิฉันมาปักตะกร้าเกี๊ยวกุ้งก็ต้องตื่นก่อน ทุเรียนขายเดือนนี้ค่ะแต่น่าจะเป็นหลังสงกรานต์เดี๋ยวรอชุดที่มันแบบแก่เต็มที่เนี่ยตอนนี้บางแผงอะเขาปิดรับซื้อแล้วนะเพราะว่าเจอทุเรียนอ่อน อย่าไปรีบกินเลยทุกคน ทุเรียนมีดแรกอะเสี่ยงมาก มีดแรกเสี่ยงมากเลยเพราะมันจะเจอทุเรียนอ่อนเยอะทุเรียนมันยังไม่แก่เต็มที่ เขาเรียกว่าทุเรียนเนื้อสอง มีดแรกเนี่ยมันจะเจอทุเรียนเนื้อสองเยอะทุเรียนเนื้อสองคือทุเรียนที่มันมีแป้งมันยังไม่แก่เต็มที่ ถามว่ามันสุกไหมมันสุกแต่มันไม่หวานมันไม่อร่อย เข้าใจไหม กินทุเรียนต้องกินทุเรียนเนื้อหนึ่งทุเรียนที่ดิฉันขายอะทุเรียนเนื้อหนึ่ง ทุเรียนเนื้อหนึ่งค่ะมันจะ มันจะเนื้อมันจะแห้ง แก่ดีหวาน กินอันนี้ไปใส่ขยะแล้ว ดิฉันขายทุเรียนเนื้อหนึ่ง หมอนทองเนื้อหนึ่งเกรดพรีเมียม รอเลย หลังสงกรานต์ค่ะ หลังสงกรานต์ได้กินแน่นอน ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว ขอชมวิวหน่อยได้ไหมวิวอะไรคะ วิวอะไรคะ ไม่มีวิวอะไรให้ดูเลยตอนนี้อยู่ในบ้าน ตอนนี้อยู่ในบ้านค่ะรอช่างแต่งหน้าอยู่เนี่ย งานเขาจะเลทอีกแล้วเนี่ยโอ้ย ลำบากใจ ช่างแต่งหน้าอยู่ไกล เมื่อคืนพี่ชาติวีนแรงแต่สงสารแกทุกคนสงสารแก เพราะคุณก็อย่าไปเหยียบย่ำซ้ำเติมแกนักเลยสงสารแก สงสารแก เหยียบย่ำซ้ำเติมกันซะจน แกจะไม่มีที่จะยืนแล้วสงสารแก จะต้องเอาถึงกับแกไม่มีบ้านจะอยู่กันเลยเหรอ ถึงต้องถึงขนาดนั้นเลยเหรอ อืมอะไรไอ้ป้อย กินไหมอืม อืม ไอ้ปุ้ยอยากกินแห้วค่ะ ชาติไหนตามไม่ทัน <laughs> พี่ชาติ บังลี พี่ชาติบังลีแห่งเมืองทิพย์ พี่ชาติก็คือบังลีแห่งเมืองทิพย์ <laughs> พี่ชาติก็คือบังลีแห่งเมืองทิพย์ เมืองทิพย์พังแล้ว ทุกคนหกร้อยคนอย่าลืมติดตามช่องนี้นะคะกดติดตามด้วยนะคะช่องใหม่ช่องใหม่ช่องใหม่
อุ้ยกินละเธอให้มัน
มันแก้ว เฮ้ยไม่ใช่ แห้วแห้ว
แก้วเออแก้วอะอร่อย
ปุ้ยกินแห้วเห็นกินอะไรไม่ได้มันจะกินตามไอ้ปุ้ย ติดตามค่ะขอบคุณค่ะอืมติดตามกันไป ผมชอบกินผลไม้ค่ะ
เนี่ยนานแล้วไม่ให้พ่อกินนะ
คนดีกับคนถูกใจเลือกอะไรคนฉลาดไม่ต้องเลือกค่ะมีแต่คนโง่เท่านั้นที่ต้องเลือก แต่คนฉลาดไม่ต้องเลือกเพราะเราสามารถได้คนที่ดีและคนถูกใจพร้อมๆกันได้ทำไมต้องเลือกล่ะ คนที่บอกว่าต้องเลือกอะไรคือคนโง่คนที่ไม่มีทางเลือกแต่ชีวิตดิฉันมีทางเลือก ดิฉันสามารถได้คนที่ถูกใจและเป็นคนที่ดีด้วยได้พร้อมๆกัน ไม่เลือกค่ะ ทำไมต้องเอาคนที่มีความบกพร่องด้านใดด้านหนึ่งอะ ในเมื่อคนมันมีตั้งเยอะแยะใจดิฉันเลือกทำไม ไม่ค่ะ ไม่ค่ะเอาทั้งคู่ ถ้าถูกใจแล้วไม่ดีก็ไม่เอา ถ้าดีแล้วไม่ถูกใจก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ก็ไม่ได้อีก ฉะนั้นไม่เลือกค่ะแพรขอไม่เลือก นะเพราะแพรสามารถได้ทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันได้ขอบคุณค่ะ ตอบคำถามนางงาม ทำไมต้องเลือกล่ะ ไม่ได้ชีวิตไม่ได้ดูชีวิตไม่ได้ดูสิ้นไร้ไม้ตอกขนาดนั้นนะคะจะจะมาเลือกคนดีกับคนคนถูกใจ ไปเลือกทำไมเอาทั้งคู่หาให้มันได้ทั้งคู่ เออเยอะแยะ ทำไมคนดีกับคนที่มันถูกใจเรามันอยู่ด้วยกันไม่ได้อะทำไมคนที่ถูกใจเราต้องเป็นคนเหี้ยตลอดล่ะมึงจะเอามาทำหาอะไรล่ะถ้ามันเป็นคนเหี้ย เอาให้มันมาทำร้ายจิตใจมึงเลย มึงจะเอามาทำร้ายจิตใจมึงเลยชีวิตมึงไม่สามารถหาคนที่ถูกใจแล้วมันมันพอดีกับมึงได้เลยเหรอฮะทำไมคนถูกใจต้องเป็นคนไม่ดีตรรกะอะไร ตรรกะอะไรคะทำไมคนถูกใจต้องเท่ากับคนไม่ดี หรือทำไมคนดีต้องไม่ถูกใจ ทำไมอ่ะ ทำไมทำไมสองคนนี้มันอยู่ในร่างเดียวกันไม่ได้ ไม่เข้าใจ ทั้งๆที่มันอยู่ในร่างเดียวกันได้นะคะ ทำไมดิฉันต้องเลือกคะท่านคณะกรรมการขาทำไมดิฉันต้องเลือกในเมื่อดิฉันสามารถหาทั้งคู่นี้ในในคนคนเดียวได้ค่ะถ้าหาไม่เจอดิฉันก็จะหาให้เจอค่ะแต่ถ้าให้ดิฉันเลือกดิฉันไม่เลือกค่ะเพราะชีวิตไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกค่ะ เออนะ อีคนต้องเลือกแสดงว่าชีวิตมึงไม่มีทางเลือกค่ะ เออถ้ามึงถ้ามึงอยู่ในภาวะที่มึงจำใจจำยอมต้องทนต้องเลือกแสดงว่ามึงคือคนที่ไม่มีทางเลือกให้กับชีวิตตัวเองค่ะ เออแต่ถ้าหล่อนมีทางเลือกให้กับชีวิตตัวเองหล่อนจะต้องสามารถเลือกคนที่ทั้งดีและถูกใจให้หล่อนในคนคนเดียวได้ค่ะ เออ จบ